เบื้องร่องอันนี้บ่ทันได้แทกนะครับที่เป็นสภาพแบบนี้นะครับบ่ทันได้แทก <coughs> นะครับ นี่เสียหญ้าแล้วแล้วบ่ทันได้แทกขึ้นเนาะ เบื้อง ไปเบื้องอันที่แทกขึ้นแล้วนะครับมันที่เป็นสภาพแบบใดเนาะ ไปเบื้องอันที่เขาแทกขึ้นนะครับ นี่ครับเทียบกันสองร่องนะครับอันนี้บ่ทันได้แทกนะครับร่องเทียบกัน บ่ทันได้ ไถขึ้น อันนี้คือร่องที่เขาไถขึ้นแล้วครับ มันจะเป็นแบบนี้เนาะ นี่ครับอันนี้คือร่องที่เขาไถขึ้นแล้วนะครับ มันจะบ่ค่อยกบดีปานใดครับเพราะว่าดินมันแห้งโพด มันสาดดินบ่ฮอดร่องนะครับสาดดินบ่บ่ฮอดต้นมันปานใด ก็ถือว่าก็ใส่ได้อยู่ในระดับหนึ่งเนาะครับก็ถือว่าได้อยู่ แต่ว่ารอพ้นพุ่นก็ ไถบ่เข้าเลยครับ เพราะขูดๆซื่อๆรอพ้นพุ่นน่ะรอต้นไม้พุ่น เดี๋ยวพาไปไถเบิ่งนะครับเป็นยังไง ผานที่ผมใส่ก็เป็นผานจรวดนะครับเขาเอิ้นผานจรวดเนาะ นะครับ เป็นผานแบบนี้เนาะครับผานจรวดบ้านผมก็ผานจรวดครับ ส่วนล้อนะครับล้อผมจะจับสองสองด้านนะครับจับ เข้าหากันสองด้านเพราะว่า ระยะร่องมันแคบนะครับประมาณร้อย ร้อยยี่สิบนะครับประมาณร้อยยี่สิบ เดี๋ยวพาไปลองไถเบิ่งครับเป็นยังไง